นี้จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับมารินาร่ากันนะครับ ว่ามันคืออะไร ก็ซอสมารินาร่ามันคือซอสมะเขือเทศนั่นแหละ เป็นซอสแม่ของอิตาลี ซึ่งก็แล้วแต่จะไปเถียงกันว่ามาจากเนเปิลหรือซิซิลีนะครับ ไกลตัวไปไหมเนี่ย บอกเลยว่าไม่ เพราะว่าเราคิดว่าส่วนมากน่าจะเคยกินกันทุกคนแหละ ทั้งแบบสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศใส่หมูสับที่กินในโรงอาหาร หรือขายตามหน้าโรงเรียนหรือตามโรงอาหาร นั่นแหละมันก็คือแปรรูปมาจากตัวนี้อีกทีหนึ่งครับ ทีนี้ซอสมารินาร่ามันเป็นซอสแม่อย่างที่กล่าวไปเนาะ เพราะนั้นเขาสามารถประยุกต์ทำได้หลายอย่างเลย พาสต้าก็ทำได้เยอะทั้ง amatriciana scoglio bolognese margherita แล้วถ้าเป็นพิซซ่าก็เอามาใส่โรยไอซอสที่เราโรยกินในพิซซ่านั่นแหละคือซอสมารินาร่าครับหรือจะเอาเป็นเมนู stand alone ก็มีเหมือนกันทั้งทำราตาตุยก็ได้ หรือ bouillabaisse ก็ได้ครับ เพราะนั้นมันทำได้หลายอย่างเลย ขอแค่ขึ้นมา